สำหรับวันนี้นะคะปุณแวะมาไหว้สักการะขอพรพระแม่อุมาเทวีที่วัดแขกสีลมหากหลายคนอยาก move on เรื่องงานก็ลองแวะมาไหว้สักการะกันได้นะคะสำหรับของเซ่นไหว้นะคะ ทุกคนสามารถมาหาซื้อได้กัน ตรงบริเวณวัดหรือภายในวัดนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วไม่ต้องกังวลเลย
When we don't feel the same, we've come a long way.
และสำหรับสิ่งที่ควรรู้ก่อนไปสักการะวัดแขกนะคะ คือทุกคนห้ามนำของคาวเข้าบริเวณโบสถ์เด็ดขาด เพราะศาสนาอินเดียถือมากๆ ในที่นี้หมายถึงเนื้อสัตว์ทุกชนิด ทุกคนสามารถถวายได้เฉพาะนมผลไม้ขนมอินเดียที่ทำจากนมน้ำตาลเท่านั้น และอีกข้อก็คือผู้หญิงที่มีประจำเดือนนะคะ ห้ามเข้าบริเวณโบสถ์โดยเด็ดขาด ทางที่ดีนะคะ ควรเลือกไปไหว้ในวันที่ไม่มีรอบเดือนจะดีกว่า เพราะทางศาสนาจะเชื่อว่าและถือว่ากายของหญิงที่มีรอบเดือนเป็นกายที่ไม่สะอาด ในช่วงนั้นถือว่าลบหลู่สถานที่รวมถึงเทพเทวีอันศักดิ์สิทธิ์ด้วย แต่ถ้าใครมีจิตศรัทธาไปไหว้โดยไม่ทราบมาก่อนหรือไม่มีเจตนาจริงๆ ก็ไม่ต้องคิดมากนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้คนไม่รู้ถือว่าไม่ผิด และที่สำคัญมากๆอีกข้อหนึ่งก็คือ ต้องมีจิตศรัทธาจริงๆนะคะ ไม่ฝืนไม่ลบหลู่ล้อเล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่นี้ หากไม่ได้เต็มใจ หรือมาทำความเคารพเทพในศาสนานี้ก็เคารพและบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่ที่เราเชื่อและนับถือจะดีกว่า เพราะถ้ามาแล้วเราไม่มีความเชื่อไม่ศรัทธาทางศาสนาฮินดูถือว่าเป็นการลบหลู่ดูถูกเทพศาสนา มันจะมีบาปที่ยิ่งใหญ่มากๆ เลือกที่จะไม่มาทำความรู้จักหรือมาลองเล่นอะไรแบบนี้จะดีกว่า
When we don't feel the same, we've come a long way.
และตำแหน่งนี้นะคะก็จะเป็นถนนบริเวณด้านหน้าวัด ฝั่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ขายพวงมาลัยดอกไม้หรือว่าของสักการะขนมฮินดูที่ใช้สำหรับบูชาพระแม่นะคะ สำหรับคนไม่ได้เตรียมมาก็สามารถมาเลือกหาได้ใน ตำแหน่งนี้ แต่ด้านในก็มีนะคะ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านในปุณเก็บภาพมาฝาก และ ก่อนที่เราจะ เอาของไปสักการะบูชาสำหรับคนแรกที่ยังไม่เคยได้มาสักการะ ทางวัดจะมีเจ้าหน้าที่หรือที่ ขายเครื่องเซ่นไหว้นะคะเราสามารถถามเจ้าหน้าที่ในส่วนของพิธีกรรมพิธีการขอพรได้เลย สำหรับตำแหน่งโต๊ะสเตนเลสด้านหน้าตรงนี้นะคะเราเดินเข้ามาจากประตูก็จะเป็นตำแหน่งที่มีไว้สำหรับให้เรากราบไหว้ขอพร ในขณะที่เราไหว้ขอพรเสร็จปักธูปเทียนอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็ยกถาดเดินเข้าไป ให้พราหมณ์ในโบสถ์เลยจะมีพราหมณ์2คนที่จะคอยรับของเซ่นไหว้ของเราเพื่อบูชาพระแม่แล้วเราก็จะได้ของคืนมาส่วนหนึ่งเพื่อเก็บกลับมากินเพื่อเป็นสิริมงคลกับเรานะคะ ถือว่า ตรงนี้ปุณ ที่ทราบมานะคือของที่ลามาแล้วเราสามารถเอามากินได้นะคะแต่เราไม่สามารถเอามาบูชาหรือถวายพระต่อที่บ้านได้นะคะ
When we don't feel the same, we've come a long way.
และสิ่งนี้ก็เป็นของเซ่นไหว้ที่ปุณซื้อจากภายในบริเวณวัดนะคะ ถือว่าเราได้มาอุดหนุนวัดด้วยเทพในวัดมีหลายองค์นะคะที่สำคัญอย่าลืมบูชาพระพุทธด้วยเพราะว่าเราเป็นคนศาสนาพุทธนะคะสังเกตซ้ายมือตอนเราเดินเข้าไปภายในโบสถ์จะมีองค์พระพุทธให้เรากราบ
When we don't feel the same, we've come a long way.
หลังจากไหว้พระขอพรแล้วท้องก็เริ่มหิวทีนี้มาถึง เรื่องของกินกันบ้างแนะนำร้านนี้กันเลยนะคะอาม่าเบเกอรี่ต้องลองนะคะร้านนี้แนะนำเลยว่าต้องลองดูจากคิวนะคะจากภาพที่ปุณถ่ายมามากี่ครั้งก็คนก็จะแน่นคิวจองเบเกอรี่เยอะมากๆ No sponsor นะคะปุณไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านอาม่าเบเกอรี่ สำหรับรถตุ๊กๆนะคะจะอยู่ด้านหน้าของวัดแขกเลยตรงนี้หากหลายคนต้องการที่จะไป ถนนข้าวสารไอคอนสยามหรือว่าสนามหลวงสามารถสอบถามค่าบริการจากคนขับรถได้เลยนะคะคุณแนะนำให้สอบถามค่าบริการก่อนที่จะขึ้นรถนะคะ ทั้งนี้นะคะราคาของคนไทยกับราคาค่าบริการของคนต่างชาติอาจจะไม่เท่ากัน และสำหรับที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะมาขอพรเรื่องความรักและหน้าที่การงาน และสำหรับคนที่ขอเรื่องความรักนะคะ อยากเจอเนื้อคู่อย่างเร่งด่วนแนะนำให้พูดแบบนี้เลย ลูกสำเร็จทุกอย่างแล้ว ขอให้นำเนื้อคู่ของลูกมาโดยเร็ว ขอให้คนที่ดวงสมพงษ์กับลูก ตอนนี้มาเลย และมาอย่างอัศจรรย์ทันด่วนนะคะ ก็ลองเอาทริคของปุณไปใช้กันนะคะสำหรับคนที่ขอพรเรื่องความรักอยากเจอเนื้อคู่เร็ว
When we don't feel the same, we've come a long way.
และอีกร้านนะคะ ครัวอร่อยอร่อยเป็นร้านข้าวแกงปักใต้นะคะ แต่ปุณก็ว่ารสชาติเขาก็ไม่ได้ออกแบบปักใต้จ๋าสักทีเดียว รสชาติค่อนข้างจะถูกปากทุกคนนะคะ กลายมาเป็นภาคกลางแล้วด้วยซ้ำไป รสชาติเขาจะไม่เผ็ดมาก เปิดมาแบบหลายปีมากๆแล้วมีโอกาสได้คุยกับเจ้าของร้านด้วย
มีน้ำพริกมีแกงเขียวหวานมีแกงมัสมั่นมีแกงกะหรี่มีอะไรนะคะมีกับตามสบาย
แล้วเพราะว่าไม่มีที่จอดรถ
อ่า
แป๊บแป๊บ
อุ้ยเปิดพศ
วันที่2 ปีอ่ะ
2520
41 41นะคะเดือนกรกฎาเปิดวันที่ 11 กรกฎาคม
โหยาวนานมาก
ยาวนาน คนขายก็แก่คนกินก็ไล่ๆกันมา
วันนี้นี่เลยปุณก็เลือกกินแกงเหลืองหน่อไม้กับทอดมันปลากาย อันนี้ประวัติของร้านเนาะ แอบถ่ายรูปมาฝาก มีได้สติกเกอร์กาแฟฟรีร้านกาแฟข้างๆ ก็อิ่มหมีพีมันเนาะแล้ว กินข้าวเสร็จเราก็ ถึงเวลากลับกันปุณได้ที่จอดรถในซอยข้างๆวันนี้ก็ ไม่ได้ไกลจากวัดมากนะคะ ตรงนี้ในซอยนี้ขับทะลุออกไปเขาด้านหน้าจะเป็นสถานทูตเมียนมานะคะ หากทุกคนเคยมาหรือว่าสังเกต คุณก็เดินกันไปยาวๆเนาะ ระหว่างทางเดี๋ยวมีเจอไพ่ยิปซีด้วยค่าดู200 บาท หากหลายคนสนใจก็ลองแวะมา ดูว่าแม่นจริงหรือเปล่า เขาบอกว่าแม่นนะคะ ใกล้แล้วค่ะ เห็นไหมคะโต๊ะที่วางอยู่ตำแหน่งเนี้ย หมอดูยิปซีแม่นๆ ค่าบริการ200 บาท แอบถ่ายรูปมาให้ด้วย นี่ ระหว่างทางในซอยก็จะมีร้านหลายๆร้านเปิดกัน คึกคักกันไปหมดนะคะอาจจะเป็นร้านถ่ายรูปร้านกาแฟร้านอาหาร เนาะ ก็ชุมชนเมืองนะคะ ตรงนี้จะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว นี่ถึงแล้วปุณถึงรถแล้ว ย้ำนะคะสำหรับทุกคนที่นำรถมา จะบอกว่าที่จอดรถแถวนี้ค่อนข้างจะหายากมากๆเลย ก็ต้องวนๆกันหลายรอบหน่อยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์อย่างเนี้ยหายากมากๆ ปุณก็ขับรถกลับนะคะ ออกทางซอยนี้เลย เขาจะเรียกว่าซอยถนนปั้นนะคะสำหรับทุกคนที่จะลองมาสักการะวัดแขกก็ลองแวะเวียนกันมาดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้ปุณก็ต้องฝากไว้แค่นี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ